ข้าวกลางวันยังครับ เพิ่งกินข้าวเที่ยงไปครับผมตอนเออเพิ่งกินข้าวเช้าไปนะครับ ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินนะครับ กินกินตอนไลฟ์ดีดออกนั่นเลยครับข้าวข้าวเช้า สุดยอดลุงพลอ๋อครับผม ตลกนอกบ้านหน่อยป่ะท่าน ไปต้องตลกไป เฮ้ย โสดเด้อบ้านหน่อยทำงานกันจ้าว่าท่านของเกียรติว่า ก็ยังโสดอยู่เด้อ หาว่าเขามีเมียจังใด ว่ายังหมวกใส่บ่ล่ะช่างกีมีอยู่ครับผม มีอยู่ครับ แต่ว่ากับบ่ตากแดดดอกเนาะนั่งในห่มนี่ล่ะ สวัสดีไอชิดโอ้ไม่ใช่ไอชิดนะครับผมอันนี้ช่างกีนะครับ ไอชิดกับบ้านเด้อครับผม ก็ไปพักเด้อกลับมาวันที่สามสิบธันวานี้นะครับผม หาหมวก มันแดดน้องกีโอ สวัสดีพี่อมรรัตน์นะครับ เซมหมวกอยู่ครับผมนี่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  มีหมวกใส่อยู่ แต่ว่าเห็นนั่งในห่มซื่อๆเด้อครับผม ว่าไปนั่งตากแดดดอกเนาะ <laughs> โอ้เที่ยงแล้ว เอฟ ซี กินข้าวยังนอนนี่เนาะ กินข้าวเที่ยงกันหรือยังเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ นั่งอยู่มองนี่แหละครับครับผมนี่แหละ มองนี่แหละเน็ต เน็ตผมดีดออกเมื่อเช้านี้ เคเคจ้า ครับผม ทำกับข้าวแป๊บจ้าได้ยังกินน้ำบัดหน่อย ได้อะไรกินน้อ อย่าบอกเด้อลาบสาง ลุง ข้าวเช้ายัง ไม่ได้กินเอ้า เหรอครับผม น่าจะกินแล้วมั้งครับผม <laughs> อันนี้มันเที่ยงแล้วนะ ก็น่าจะเหลือแต่ข้าว ข้าวเที่ยงเลยเนาะ ยังมาท่านไปใส่เลยบ่นอว่าท่านโอ้ยสิไปใส่ครับก็อยู่นี่ละ คุณหวันนะครับผม สวัสดีนะครับ จะไม่ทีอีกใช่เปล่า ช่างกี้ว่าสันบ่เท่ครับผมบ่เท่บ่เท่ เมื่อเช้ามันไลฟ์ไอยูทูบเบอร์เขาไลฟ์พร้อมกันหลายเครื่องนะครับผมมันก็เลย ดึงสัญญาณกันเนาะมันก็เลยเน็ตเราก็เลยหลุดนะครับผม ถ้าเน็ตใครไม่แรงมันจะหลุดนะครับ ไปมาสื่อ ตัวหายเจ้าตัวไฟเนาะหนาวบ่แอด เย็นๆนะครับผมแต่ว่าแดดร้อนนะครับ บ่เท่เด้อครับผมบ่เท่บ่เท่ สัญญาเลยครับผมบ่เท่เด้อ อ๋อคุณมาเรียบอกกินต้มเม็ดบักหมี่อยู่แอดโอครับผม กินแต่ยิ่ง <laughs> ขนมจีนแกงป่า กินไหมช่างกีอ๋อ อยากอยู่ครับผม ลุงกินข้าวหลามกระบอกเดียวกับกาแฟนะครับผม ลุงกินข้าวหลามแล้วนะครับผม แล้วทำ ข้าวให้ผัวกินที่ว่าท่าน แม่นก้องเกียรติเฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้ผัวเขาเจ้ากินแต่เนาะ เมื่อกี้เทหัวทิ่มเลยว่าท่านอ๋อขอโทษครับขอโทษครับผม มัน ขัดข้องทางเทคนิคนิดนิดหน่อยนะครับ <coughs> ระบบไวไฟที่บ้านยังล่มตั้ง ตั้งแต่ช่างกี ที เอฟ ซี ห้าห้าสัตว์แม่นครับผม ขนาดไวไฟยังล่มว่าสั่น จะฟังอยู่เด้อนอน หันหลังให้โทรศัพท์ ขาหายไปคือรับครับผมพี่ตะวันนะครับ นอนพักผ่อนนะครับ อ่าฮะเฮ็ดให้ลูกเด้อผู้ใดเฮ็ดให้ผัวคุณแล้วคุณแล้ว โควิดมาบ่ออกบ้านทำกับข้าวกินเองอ๋อดีแล้วครับผมบัดน้อย ทำกับข้าวกินเองดีดีกว่านะครับ เนบอกสิว่า ทิมกัน <laughs> เนว่าสิบ่ทิมกันบ่อ๋อบ่ได้ทิมเด้ครับผม มันเป็นอุบัติเหตุนะครับผม มันเป็นอุบัติเหตุเด้อ พี่ก้องไปหา ข้าวกินก่อนเด้อจ้าครับผม ก็น่าแสดงว่า มีผัวแล้วว่าซั่น เดี๋ยวมา ใหม่จ้าครับผม กรุงเทพฝนรินฝนตกรินแอดอ๋อครับผมฝนกรุงเทพฝนตกแล้วเหรอ มันตกล้างโควิดหรือเปล่าครับ เก่งสู่ ยางนอนลุงพลนี่ครับผม จากฟาร์มาเดอร์คุณคุณเสถียรนะครับพี่เสถียรนะครับฟาร์มาเดอร์ครับ ง่วงค่ะพี่ก้องเมื่อคืนสว่างคาตาเลยแทบไม่ได้นั่งมาถันฮะ อ๋อ นอนนอนครับพี่ตะวันนอนนอนพักผ่อนครับผม อ๋อพี่ก้องก็ให้พี่ตะวันนอน